Sup guys, welcome to poppyzaa Channel. ตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ poppyzaa ในเกม Special Force ทู ครับวันนี้อยู่ในตัวปืนเอ่อ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Open Dot นะครับ มันชื่อเต็มว่าอะไร เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง OpenDot Silencer Chrome นะครับ ก็คงจะงงกันนะนะว่า เอ้ยทำไมได้ปืนนี้มา ก็บอกก่อนเลยว่าปืนนี้นั้นผมได้ไปดูการแข่งขัน อุ๊ย ไปดูการแข่งขันมา เขาแจก สาม วันนะครับ ผมก็เอา ไอ ดี นี้ไปล็อกอินแล้วก็เอามานะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีของอะไรเลยนะฮะ <laughs> เป็นตัวตัวไก่ของผมเองที่แบบว่า เอ้ย อารมณ์แบบกลัวไม่เล่นเล่นแบบไม่อยากให้มันเครียดต้องไปเสียเรื่อง คิวเดส นะครับ ก็เล่นตัวนี้ เราจะได้ไม่ต้องไปจริงจังกับมัน ไม่โดนเลยนะเจ้าตัวนี้ Review เลยดีกว่านะครับ ก็คล้ายๆ เอ็ม สี่ ทั่วไปแหละ แต่ผมว่าสำหรับผมแล้วกล้อง Open Dot เนี่ยผมถนัดนะ อ่า รู้สึก อี โอ อี โอ Tech เนี่ยผมก็มีนะ เอ็ม สี่ อี โอ Tech Silencer Virus อะลองจับแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เราลองจับแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เรารู้สึกว่าเฮ้ยปืนปืนเนี้ยมันโอเคกว่าเว้ย ไม่รู้ทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ชอบกล้อง อี โอ Tech ก็ได้ ไอ้วงวงสีแดงอะทำผมแป๊กยิงมาทำผมยิงแป๊กมาหลายรอบแล้ว หรือกระสุนปืนมันมันแม่นแม่นกว่าปกติ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันก็ต้องลอง test ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ แต่เนี่ยที่เรา test มาเนี่ยผม test ยิงมาหลายรอบแล้ว โดนด่าโปรบ่อยมากเลย เล่นตัวนี้นะ โดนด่าโปรตลอดเลยนะฮะปืนอะไรเอามายังไงบ้าง โปรมั่งนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรถ้ามีใครว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูนะผมผมถนัด Open Dot จริงๆนะ เพราะเราเราชินกับการเล่นปืนกลเบา ที่จริงผมเป็นคนเล่นปืนกลเบานะอ่าเพราะฉะนั้นกล้อง Open Dot เราก็จะถนัดยังไม่โดนเลยอะลมทั้งเพโอ้โหกะว่าเอาตัวซ้ายก่อนตัวซ้ายดันแอบตัวขวาแล้วออกมาพอเราเอาตัวขวาได้ตัวซ้ายแอบต่อโอ้ได้ระเบิดกินฟรีอีกสักตัวหนึ่งไหมไม่ได้มีคนมาไหมไม่มีคิวเดสสวยมากนะสวยระดับหนึ่งแหละอ่าสิบสามหกปืนนี้มันอุ้ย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 โอ้โหพยายามหลบซิกแซกละไอ้ยาเอาแลกกันเว้ยแลกกัน น่ะได้สองตัวอีกตัวหนึ่งเพิ่งเกิดเราก็เก็บไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ไม่ซูมเราเล่นไม่เป็นเนาะ เราเล่นเป็นแต่แบบซูม ว่าแล้วทางนี้โอ้โหไม่น่า reload กระสุนเลย พลาด Yeah อ้าว โดดเล่นเลย โอ้ยไม่โดนโอ้โหโดนหัวไม่แตก ไปอุโมงค์เดี๋ยว เออเพื่อนก็ช่วยยิงหน่อยดิแค่นั้นเอง อุโมงค์มีเยอะด้วยแหละ สองตัว เจ๊เอ๋ อุ้ย เอ็ม สิบสี่ โอ้นี่มันดงเลย ได้ตัวเดียว อ๋อโดนยิง ทำเลไม่ค่อยดีเลยตานี้เกิดแต่ตาที่แล้วนี่ ยิงจนโดนด่าเลย ก็ไม่ได้อะไรมากแล้วเก็บซากนะตาที่แล้วอ่ะเออผมเก็บซากเยอะ ตานี้ไม่เจอซากเลยตานี้แบบเต็มเต็มแล้วตัวผมว่าไม่มี item อะไรทั้งสิ้นเลย <laughs> โอเคชนะแล้วนะยี่สิบสามสิบสี่แต้มไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูตาถัดไปแล้วกันนะครับ มามาเรามาต่อปืนยาวๆก่อนที่เราจะไม่ได้มา Review กันนะ เดี๋ยวมันจะหมดอายุเอา โอ้พี่แกเล่นเก็บหมดเลยเอ้ย เล่นคนเดียวเลยไหมเก็บคนเดียวซะอย่างนี้
Incoming! Take cover!
อือหือ เยอะว่ะเยอะเยอะทางขวาก็มา นี่ตรงนี้ก็มี โอ้ยโดนหลังด้วย อ่าทำไมหลบมากูตาย เย่ อ่า Safety ตัวเองสุดๆ โอ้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 แรงแรงแรงโอ้ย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 
Enemy
เอายิงกันไปเลยเต็มที่ เออไม่น่ากดเลย ไม่ตายโอ้โหไอเรานึกว่าตายแล้วยิง ต้องรีบฆ่าเพราะด้านหลังมันมี อ้า เฮ้ยลมลมเพลมพัดโดนยิงหลัง
Incoming! Take cover!
เลือดเหลือเก้า เลือดเหลือเก้ากูทำอะไรได้
Tango down.
มันดันเพิกเสือกเกิดตรงนั้นด้วยนะ โอ้ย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 โดนยิงจากพื้นแน่เลย
We are under attack.
ไม่ตาย เกาะหนา ไม่ไม่ตายโดนหัว ไม่โดนเลย
Enemy down.
ซากสองตัวเลย
Enemy contact. Enemy down.
โอ้โหไม่ตายเจ็บหนักละ เรียบร้อย
Tango down.
โอ้ พลาดท่าพลาดท่า
We are under attack.
เงียบเงียบ สองตัว แล้วเพื่อนก็ไม่มาช่วยเลยปล่อยให้เราตาย อ่าถ้าเราไม่ได้ฆ่านี่ร้องไห้ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคไปดูอีตาสักสองตาแล้วกัน มาอยู่อีกตานะเรื่อยๆยาวๆนะก่อนที่ จะสายเกินไปเนี่ยไม่ได้จับปืนนี้
Enemy down.
ช่วยเพื่อน โอ้ยกระตุก อย่าเอาอมตะเนี่ยอมตะแล้วก็ฆ่าได้เว้ย อ่าได้คิวได้คิว โอ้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 ยเลือดเราเหลือสิบสามด้วยโดนยิงนัดหนึ่งเรามองเท่งเลยนะ โดนยิงนัดเดียวเรามองเท่งเลยนะ เฮ้ยไม่โดน What the fuck เพื่อนเราตาย โอ้ยสองตัวสองตัวเลือกไม่ถูกโอ้ยเป้าหมายเยอะ กระตุก อือหือ กระตุกกระตุกไปไหน เลือดเหลือหกเลือดน่ารักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้ง โอ้ยไอ้ไว้อย่าไปกูกู ว้าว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  หลบเด็กเกะกะ
Contact.
โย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  มาแล้วมัน รถซิ่งมาแล้วใส่เกียร์แปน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 
Tango down.
ปิ้ว
Enemy contact.
โอ้ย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  โอ้โดนยิงสกไกลเลย ไอเคด้วย โอ้ยหมวกหลุดจะไม่ แตก
Cover me, I'm reloading.
ปืนอีปืนอีปืน อีปืนหน้าดันไอปืนหน้าสั่น โอ้โหมันเยอะว่ะทางนั้นก็มี อ้อมดี กว่า
Cover me, I'm reloading.
เออไม่ตาย
Contact. Enemy contact.
เอ็ม สี่ แม่งเบาเนาะ เบากว่าซิกเบากว่าซิก
We are under attack.
ถ้าเรายิงซิกบ่อยๆพอมันเล่น เอ็ม สี่ มันก็เลยเบาไง จริงๆโดนอุตส่าห์เดินหลบแล้ว แตกไหมครับแตก อันนั่นแน่นั่นใครเอ่ยอยู่ตรงนั้น
Move, move!
เฮ้ย
Contact.
ไม่ตายวะ โอ้โหตัวแม่งโคตรหนาเลย อ่ะแรกก็คุ้มเล่นเหลือแค่นี้ ไปเจ็บแล้วเว้ย ไปไปไหนเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาตะ โอ้โหหลายทาง หมดยัง หมดยังหมดแล้วนะ สงบศึกแล้วนะ อ่า โอ้โหมันก็มีเนอะตรงนั้น
Enemy contact.
นี่เนี่ย เอ็ม จี สี่ นี่ เอ็ม จี สี่
Tango down.
โอ้โหอุตส่าห์เผชิญประจันหน้าเลยนะอ่ะ ไอ้บ้าใครแสงวะ โอ้โหไม่ตาย มีสไนหนุนด้วยมันผัดกันยิงกู นี่แน่แตก ไอ้บ้าไม่ยืนบังกู
Move, move.
อ่ะตายซะที เนี่ยเนี่ยไอ้ปืนปืนเหรอปืนหน้าสั่นเหรอปืนหน้าสั่นเหรอ โอ้โห แตก มามาเบบี มันจะรู้อีกแล้ว อ๋อ โอเคอีกสักตายแล้วกันฮะ โอเคเรามาอยู่ตาท้ายแล้วนะครับกับปืน เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ไปไหนหรอ โอ้ กูว่าแล้วไม่น่าเงยหน้าเลย กูเห็นจะงอยกระบอกไอ้ขาตั้งปืนกูรู้เลยว่าปืนอะไร แตก เล่นกันละ ยิงอะไรกัน วู้ฮู้ อยากส่องดาวเร็วๆจุง reload แป๊บหนึ่ง reload แป๊บหนึ่ง เลือดเหลือแปดด้วยเลือดน่ารักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้ง น่า โถเอ้ยตกใจหมดแม่งไอเราก็จะเอามีดฟันไม่ต้องฟันพอดี เอ้าไม่ตายเว้ย
We are under attack.
จะกระโดดทำไมเนี่ย ว่าอย่าวัดสับมาทำไมเจ้า เอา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 
Enemy contact. Enemy strike.
อ่ะฮะอ่ะฮะโอ้เย่อ่ะฮะ ฮะฮะ
Frag out.
เอ็ม จี ซี เอ็ม จี ซี โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหลายทางเว้ย ไอ้นี่ก็มา นี่ไงของอ้ายโดนสไน ก็คงต้องระเบิดกันไว้หน่อยนะ โอ้โหเกลียดปืนมันจริงๆเลย มันก็มีตัวข้างหลังเนอะ หลายทางนะใช่ไหม ก็คงต้องมาทางนี้แหละ มันก็ยังมีคนดัก ฮึบ รีบเข้าเลย หลบไปเกะกะ ค่อยๆเช็คค่อยๆเช็ค
Contact.
แล้วก็มีสไน เรียบร้อยเก็บครบแล้วตรงนี้เคลียร์อ้า โดนหลัง อะไรอะไร เกาะเราก็ไม่มีของเราก็ไม่มีเราใส่ของธรรมดา อ้า มันเดินหันมาทำไมวะ
Contact. Enemy contact.
What? รีบ reload ก่อน มีอีกสองตัวกำลังเดินมา อีกตัวนึง อ้อกูว่าแล้ว ได้ยินเสียงอยู่
Enemy contact.
เกลียดปืนแม่งวะ มา จะออกมาไหม ดูมันดัก อ๋อก็ยังมีด้านหลังจนได้ เรียบร้อย เออได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งซาก
Enemy contact.
โอ้โห ไม่น่ากดค้างเลย ใจร้อนใจร้อน
Enemy contact.
ไอ้นี่ทำหัวร้อน ไอ้ no love you เนี่ย โอเคแล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดี สวัสดีครับ